ยี่สิบสองอยู่ข้างหลังนะไม่ใช่ยี่สิบสองข้างหน้า
หัวหน้ามาร์คสีแดงนะครับ เออ
อ่าอ่าอ่านั้นทำไม ใช่ถูกไซส์ไหม L ใช่ไหม L ตัวไหนแขนยาว อ่ะต่อไป เอ็กซ์ แอล ลูก เอ็กซ์ แอล แจกไปเลย เอ็กซ์แอล
เอาดิ
แจกไปเลย
คือแน่นแค่ คือจีแน่นคักแน่
ก็พอดีเลยล่ะอุ้ยคือเอา L
เอาใส่เสื้อยุใส่เสื้อซ้อน
บอกอืมก็คือว่าเป็น
สมีลาม
ข้ออ้างเขาเอ่นข้ออ้าง
หุ่น เออ
ไปตั้งหุ่นดีเนาะ
อ๋อเขาเรียกว่าโชว์หุ่นแต่ว่าอันนี้โชว์จิกแพ็ค แต่ว่า
เอ็กซ์ แอล แจกไปเลยลูก
แต่ว่ากินข้าวไร้ไปไหนด้วย <laughs> กินข้าวไร้ไปไหนแล้ว โอ้ยสีแดงสวยมากเลยพี่น้องแต่สีเขียวก็
อ้าวอีฟิล์ม
สีเขียวก็สวยครับ
ใส่มันถูกที่เสื้อเนี่ยอีบ้า อีนี่
สีเขียวก็สวยครับ เยาว่าให้กันหลายพระเอกท้ายเสือเบิ้งกันนะครับเสือพาดใจเบิ้งเสือ
เอาเร็วลูกใครได้แล้วใส่เอ็กซ์
เออหันหลังหันหลัง
แอล ได้หรือยัง
นี่
สองเอ็กซ์
โลโก้สวยมากเลยโดยแอดมินอา
แอลสามเอ็กซ์แอล ใส่กันไปเลยใครใส่เลย
สวยมากเลย
แจกให้แล้วก็เอามาวางไว้เลย เร็วเร็วใส่เลยใส่
หนูมาใส่เสื้อเร็วคอปเตอร์ มาเปลี่ยนเสื้อ
หาไซส์ M ให้คอปเตอร์หน่อย
มา M M แดง โอ้เขียวฮะอ๋ออ๋อเขียวอ๋ออ๋อเขียว
เขียวคอปเตอร์เขียว
M เขียวหา M เขียวให้น้องหน่อย
ไซส์ M อยู่ข้างล่าง
อันนี้ L ฟงดงดงน้องฟงดงดง สวัสดีครับอาบน้ำหรือยังครับอาบแล้วนี่
เออ
น้องปีนี้น้องเขาจะอยู่สีเหลียวขูนะครับ ไม่ได้เขียวไม่ได้เขียวแต่เสื้อนะครับเขียวหน้าด้วย
ใส่ซ้อนเลยลูก
โอ้โห
คอปเตอร์ใส่เสื้อซ้อนเลยลูกอ้าวหล่นหล่นหล่นไม่เป็นไร
เอารับเสื้อเอออ่าไหนเราอ่ะได้ไหมมาโทรศัพท์ถือไว้
หล่นไม่เป็นไร
ใส่
อ่ะทีนี้เราจะถ่ายรูปยังไงให้ดูสวยลูกเข้ามาชิดกันทีนี้เข้ามาชิดกันถ่ายมายังไงถ่ายอย่างนี้หรอ
หัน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 ไม่หันยืนมาอย่างนี้เพราะว่ามันย้อนแสง
คือเราถ่ายแบบนี้ใช่ไหมเออขยับเข้ามาชิดกันลูกขยับเข้ามาชิดกัน ลูก
หมด
หมดหมดขยับเข้ามาชิดกันลูกถอยไปอีกพูดไปทั้งเส้นขาวมองจับยืนหัว
ต้องถอยไปอีกถอยไปอีกหน่อย
เร็ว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 
อ่าใช่เหรอคือครับ
แยกคนละสีเออเอออ่ะรวมก่อนลูกรวมก่อนอยู่คนละฝั่งลูกคนละฝั่ง คนละฝั่งนะอยู่คนละฝั่ง
อันนี้ก็เป็นล้ำเหนียวได้ป่ะเนี่ยกับที่ไทยได้สีแดงได้ป่ะเนี่ย คอปเตอร์ ไปนั่งกับพี่เร็ว เออเออเออ ป้าผู้จัดการผู้จัดการเข้ามาจัดการนี่
บอกว่ายังไงอ่ะ
ไหนตัวเองอยู่ตรงไหนนี่
เดี๋ยวไปเอาโทรโข่งกันมันเป่ายาก
มันเล็กไป
<laughs> คือสีเล็กไป
ไปนี้หรือทางนี้
<laughs> ยังน่ะยังน่ะ
มามาถ่ายถ่ายถ่ายเร็ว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  Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you.
มันจะดับวะนะ
Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. คอปเตอร์เอาเค้กเข้าไปตรงกลางลูกเดี๋ยวเราไปลูกพี่ก่อนลูกอันเจ้าของวันเกิดลูกทั้งหมดเลยลูก
เออ
เจ้าของวันเกิดลูกทั้งหมดเลยลูกอย่าไปเป่าน้ำลายใส่หน้าเขา อ่ะทุกคนอธิษฐานลูกอันนี้คือสินน้ำใจจากทางวงจัดวันเกิดให้พวกหนูนะอันนี้คือวันเกิดรวมของเดือนสิงหา คือพวกเราก็ตั้งใจที่สุดแล้วล่ะลูกบางคนพี่ไม่รู้ด้วยซ้ำว่าที่ผ่านมาใครเกิดบ้างเพราะว่าไม่ได้เช็คใน <laughs> ลืมลืมเช็คแต่ว่าของเดือนหน้าพี่จะลองเช็คว่ากันยามีใครบ้างเดี๋ยวเราก็จะมีเซอร์ไพรส์เรื่อยๆฟ้าเข้าไปได้ยังเออฟ้าโดนแล้วเซอร์ไพรส์แรกนะคะ ใครแจ้งพี่ด้วยนะบางคนอย่าโกหกวันเกิดนะลูกนะเดี๋ยวเกิดทุกเดือนไม่เอานะลูก <laughs> อ่ะเป่าเทียนได้เลยค่ะลูกเป่าเทียนพร้อมกันเลยก็ได้ Happy birthday to you
เอามันคือบ่ได้เอา
อ่า
แล
ขอบคุณคร้
วั
บ
เออคือเกิด
ไปกินด้วยกันได้นะลูกนะไปกินด้วยกันได้นะเค้กต้นโตมาก
คือเกิดหลายแต่เดือนนี่ไหม คือเกิดหลาย
เค้กต้นโตมาก
นี่คือว่าเด็กเขานี่ก็เกิดสิงหา
เอาคือบ่ปอน้ำหมู
นี่คือว่าเด็กเป้านี่ก็เกิดสิงหาได้นี่
Happy birthday
โอเค ไป
อ่ะ
ครับ
โอเค
พ่อจะไปตั้งเวทีช่วยเขาเหรอคะ
ใช่แล้วทำไม
โอ้โหนี่พ่อมาก็จะไปตั้งเวทีช่วย
ต่างไปที่ยังไงก็จำไปเกษตร
กะเพรา
โอกะเพรา
กระถินไม่ได้ใส่อีกกระถินกระถินแบบไหนนี่ กระถิน
เกษตร
กระถินกระถิน โอ้ยกระถินบ้านหนูแบบนี้เหรอลูก
ไม่ได้ ล้านเปอร์เซ็นต์
ล้านเปอร์เซ็นต์คือ
อันนี้คือจริงๆล้านเปอร์เซ็นต์
เตรียมเอ่อเตรียมขยาย
เตรียมเตรียมขยายชุดแล้วก็ซื้อชุดใหม่ นี่
มันจะไม่ได้ไงแต่เดี๋ยวนี้มันก็ยังใส่ไม่ได้อยู่
เออนั่นแหละเชื่อเลยว่า
อืม
ความบ่อ้วนบ่หยัง
พ่อแต่ชุดพ่อได้นะ
อ่าเพราะพ่อขยายสุดแล้ว
อย่ามาว่าอย่าเออ
เอาแต่เจะคล้าของเอาชุดเพชรใส่เจะคล้าของเนาะ
อย่าง
อันหนูจองแล้วนะชุดเพชรที่ของเราของวงเรา
จองอะไร
หนูไปลองแล้วชุดเพชรอันนั้นไหมสีฟ้า
ชุดไหน
เอาของตัวเองก็มีเลยนี่
ไม่มันจะใส่
อันนั้นเอาไว้ให้พระเอกเขาใส่
โอ้ยมันพอดีเลยจะใส่
ก็ดีอะไร
หนูจะใส่แม่มันพอดี
อันอ่าเดี๋ยว
ของ
ไหม
เดี๋ยวหนู
ตัวเองก็มีแล้วไงเขาของ
ลูกอ่ะ
ไม่
ของคนที่เขาไม่มีกัน
อ่า
ไม่
คนที่งอแงน่ารักก็มีนะ
แขนยาว
เออ
แขนยาวได้
ของตัวเองก็มีแล้ว
โอ้ยเฮ็ดแต่พอ
อันนี้เอาไว้ให้คนที่เขาไม่มีเขาใส่
แล้วหนูหลบทางเขาหนู
พอพอสีที่
เออ เอากี่ที่อย่างเจ้าของก็มีตั้งสองสามชุด
เออแห้งหลายก็เขาอีก
เอาสองสามสุดจังไหนสอง
ที่พี่เขาที่เขาไม่มีเขาจะใส่อะไร
มีหนึ่งสูตรหนึ่งแหม
แล้วพี่เขาไม่มีเขาจะใส่อะไร
แล้วอีกอีกหนึ่งสูตรแอดมินอาร์ท่านได้เอาไปปักเพจอยู่
ไหนก็เอาไปปักแล้ว
เออนั่นไงก็มีอีกชุดหนึ่งไงก็ไปปักก็ให้เขาปักให้
สีน้ำเงิน น้ำเงินกับน้ำแดงกำลังจะสั่งใหม่อีก
อันนั้นของพี่เขาที่เขาไม่มีใส่
แล้วหักแล้วฉากสวรรค์ตื่นใส่ยังขึ้นมานี่
ก็ซื้อน้ำเงิน
พ่อใส่ชุดเดียวเบิด สามฉากก็ยังใส่
เออ พ่อมากใส่ชุดเดียวเบิร์ดปีเอ้าปีที่แล้วเนี่ยชุดเดียวเบิร์ดปีได้ปีที่แล้วเนี่ย
เออ ไม่เห็นนั่น ต้องเปลี่ยนชุด
เออ
เพราะพี่เขาไม่มีใส่เราก็ต้องให้พี่เขาใส่บ้าง
ใช่
ตัวเองก็มีอยู่สองสามชุด
เฮ็ดคือเจ้าของสิเปลี่ยนชุดดูนี่ล่ะ
เออเออ พ่อปานนั้นเจ้าของเปลี่ยนชุด
แต่ของ เออ เบิร์ดขึ้นแต่ใส่ชุดเดียวก็เก่าทั้งเดียวใส่มาชุดผู้ไทย
เออ แม่น
ไปไปตั้งแป้นช่วยเขานะ
ไม่เอเออย่าง
ไปตั้งแป้นช่วยเขา
เนี่ย
เออย่าง
แต่ยังแต่
ฮะ
นะครับ
<laughs> โอ
เออจะมีอยู่
้ <laughs> เออมีอยู่
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
สรุปในในมือพ่อมาร์กเนี่ยใบอะไร
ใบใบอ่านกะเพรา
เออไม่ใช่ใบกระถินแล้วนะ <laughs> ไม่ใช่ใบกระถินแล้วนะ ดีไม่มาโหระพานะ
พ่อเดี๋ยวพ่อท่านออกมาหรอ
ตั้งแต่
บอกครับเพิ่นเอามาเพิ่นเอามาเสา
มันไปงานนี่โอ้ ไปงานโอ้ ไปงานจะตายไหมเลย
งานอะไร
เที่ยงครับเที่ยงบ่าย